แซ่บทูเดย์
เออคุณผู้ชมผมเพิ่งทราบนะว่าอวัยวะในร่างกายเราเนี่ยฮะเออ มันมีผลกับการตัดผมด้วยเหรอ
ก็ก็ผมไงผมยาวผมสั้นอะไรอย่างงี้
แต่ว่ามัน
ศีรษะเล็กศีรษะใหญ่
คือคือเอาคือมัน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 ไปลงเอยว่า ถ้าขนาดอย่างนั้นอย่างนี้มันราคามันจะเปลี่ยนอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออเออเออ
เหรอคะ
มันไม่น่าเชื่อเนาะ อวัยวะในร่างกายโดยเฉพาะผู้ชาย
อืม เหรอคะ
เออเออ นะฮะ
ก็
มีร้านตัดผมร้านหนึ่งฮะเขาติดป้ายเอาไว้ว่าเออเขาคิดราคาตามขนาด ขนาดจอ ขนาดจอแล้วกันอ่ะผมขอใช้คำนี้นะ นะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูป้ายแล้วกันว่าเขาเขียนว่าอะไรนะเอานี่ฮะ
ค่ะ
นี่ฮะเขาบอกว่าจอเล็กสี่สิบบาท จอกลางหกสิบบาท จอใหญ่แปดสิบบาทและจอโม งงเลยดิ modify อะไรประมาณนี้เออ
อ่าใหญ่พิเศษ
ดัดแปลง
ค่ะ
ดัดแปลงนะนะฮะ จอโมหนึ่งร้อยบาทฮะ
มิวเชื่อว่าผู้ชายทุกคนที่ไปตัดผมจ่ายร้อยหนึ่ง
ใช่ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวมันจะเสียศักดิ์ศรีเออนะเออพอเขาจะทอนปุ๊บน้องน้องน้องไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน
ใช่ ไม่ต้อง ร้อยหนึ่งไปเลย
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ <laughs> เออเจ้าของร้านชื่อว่าคุณอภิรักษ์นะฮะอายุสี่สิบปีชื่อเล่นว่าตีใครๆเรียกเขาว่าช่างตี ตีบอกว่าทำมาหลายอาชีพแล้วสุดท้ายมาจบอาชีพนี้นะฮะบอกว่าพี่เชื่อไหมตั้งแต่ผมเปิดร้านนี้มานะแล้วผมเอาป้ายมาติดอย่างนี้นะเฮ้ยลูกค้าเต็มเลย และเป็นอย่างที่มิ้วบอก
อืม
ส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ฮะส่วนใหญ่ลูกค้าจ่ายหนึ่งร้อย จ่ายแปดสิบ
ค่ะ
คนที่จ่ายต่ำกว่าแปดสิบน้อยมาก
ก็อาจจะเป็นเด็กๆเด็ก
เพอเพอ
<laughs> เด็กไงเด็กนักเรียนเลย
เออเออเอ้ยแต่ไม่แน่บางทีคุณพ่อไปอาจจะแบบเฮ้ยเอาไปแปดสิบ
<laughs> เออใช่
เออเขาบอกว่าได้รับความนิยมเหลือเกินร้านอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ใกล้กับปราสาทนครหลวงฮะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเขาบอกว่าเอาจริงๆนะมันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาด
อ่าเข้าใจได้เข้าใจได้
เออ และทุกวันนี้ฮะขอบอกว่าร้านเขาไม่มีชื่อร้านนะครับ
อ้าวเหรอ
เออ เวลาใครจะมาตัดผมร้านเขาจะบอกว่าเอ้าไปเจอกันที่ร้านตัดจอ
ค่ะ
เนี่ยเหมือนไปบอกบอกต่อๆกันอะดังไปเลย
เฮ้อ
ดังไปเลย ดูสิ ดูเออใครจะไปเชื่อเนาะตัดจอ
<chuckles> มันไม่ใช่คำหยาบใช่ไหมพี่กอม
มันไม่ใช่คำหยาบหรอกมันอยู่ที่เราคิด
อืม ใช่มันก็คืออวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย
ใช
แล้วเขาก็เลือกใช้คำที่มันไม่ได้แบบเออดูแรงอะไรไง
่ เออมันก็จะแบบว่าเป็นไปตามอายุอะเนาะ
เออ
ถ้าจอจาน
<chuckles> พอแล้ว พอแล้ว
ฮะ
เข้าใจแล้ว <chuckles> เข้าใจแล้ว
เหรอ มันมีสองจอนะ <laughs> แหมข่าวนี้เล่ายากจริงผู้ชม
อา เข้าใจแล้ว <laughs> จริง
เล่ายากจังเลยนะเออแต่เนี่ยฮะมันมีอยู่จริงก็ให้ดูว่าเวลาเราเปิดร้านขายของอะไรก็แล้วแต่หรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีหลักการทางการตลาดเข้าไปผสมหน่อย
อืม อืม ใช่มีเทคนิคเนาะ